สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาชี้เป้าสวนสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บรรยากาศดีร่มรื่นมากเลย พื้นที่เก้าไร่สามงานครับ มีผลไม้หลากหลายชนิด มีต้นไม้หลากหลายอย่างเลยครับ มีต้นยางอายุสิบปีขึ้นไปหลายต้นเลย ผลไม้ก็มีหลายชนิดนะครับ เก็บผลผลิตได้แล้วทุกต้น เจ้าของเก็บผลผลิตกันทุกปีครับ มีหลายอย่างอย่างเช่นมะขาม กระท้อน ขนุน กล้วย มะพร้าวครับ เหมาะสำหรับทำโคกหนองนาครับ ซื้อไปทำโคกหนองนาได้เลย มีบ่อน้ำใหญ่ให้สองบ่อ แต่ถ้าลอกบ่อใหม่หน่อยก็ดีนะครับ สามารถเลี้ยงปลากันได้ มีบ่อสองบ่อครับ บ่อน้ำ ดึงน้ำมารดต้นไม้ในสวนได้สบายเลย บรรยากาศดีร่มรื่น สวนหลากหลายชนิดครับ ทำโคกหนองนา ทำเกษตรผสมผสาน ทำสวนผสมผสานได้สบาย เลี้ยงสัตว์ ทำสวน เลี้ยงปลาได้ครับ อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ ไม่ไกลครับ ใกล้วัด ใกล้โรงเรียน ใกล้ถนนลาดยาง ใกล้แม่น้ำปิงด้วยนะครับ ลมโชยเย็นสบาย ขายในราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทต่อไร่เท่านั้นเอง หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สนใจสามารถโทรติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย จะนัดดูที่หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ไม่ต้องผ่านคนกลาง ไม่ต้องมีนายหน้า ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย ตัวที่ดินตั้งอยู่ใกล้กับวัดหูกวาง อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ครับ เอกสารถูกต้องครบถ้วนนะครับ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนได้เลย ไม่ติดภาระ ดินดีมากครับ ที่ดีมาก มีพื้นที่ว่างไว้ทำประโยชน์ได้เยอะครับ ปลูกสวนเพิ่ม ทำไร่ทำสวนได้เลยนะครับ บรรยากาศดีร่มรื่น อยากจะซื้อเก็บเก็งกำไรก็เหมาะครับ ทำเลดี อนาคตไกล ราคาขึ้นแน่นอน สนใจก็สามารถสายตรงถึงผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ